สวัสดีครับ สวัสดีชาวฮักเที่ยวทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรดทริปนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่ขัวน้อย ตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็อากาศดีมากครับ ขับรถสะดวกสบาย ชมนก สองข้างทางก็มีทุ่งนาทุ่งข้าว ของชาวบ้านเขียวขจีกำลังสวยงามเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในถนนเส้นเขื่องในครับ ผ่านโรงไฟฟ้าด้วย ครับ ตอนนี้เราก็จะเลี้ยวลงที่ท่าวารีนะครับ ตรงทางโค้งพอดี ครับ ตอนนี้เราก็มาถึง ขัวน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หาที่จอดรถก่อน
พบกับคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับของ ฮักเที่ยวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ขัวน้อยนะครับ มาถึงแล้วนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็ไม่ลำบากแล้วครับบรรยากาศเย็นมากวันนี้ชิลๆสบายๆนะครับ ผมเดี๋ยวตามมือกล้องเข้าไปเลยนะครับ ดู
นะครับ
ทุ่งนาข้าวสีเขียวนะครับ
ใส่วัดผมไหมวัดจะมางามเนาะ
โอ้แบบ
เดี๋ยวค่อยไปเฮา
อันนี้ใส่
นี่ ยันปักระหว่าง
มีเรือโบราณเลยอยู่หันเรือขุด
แม่นบ่ไปขอเหล็กอยู่วัด
เมื่อบ้านน้องบอ
<laughs> จะกระบะมากันว่าขอเหล็ก
บ้านน้องบอ
ใส่หวยครับ
พญานาคคนปั่น ทางยัง
ถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอยู่บ่
แล้วมา
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ลมเย็นมากเลยครับ ทุ่งนาเขียวมีแต่หญ้าครับข้าวยังไม่
จังเลย
ไม่ปลูกงาแล้วเขาเกิดแก้ม
ครับผม
เป็นไง
ลมเย็นมากแล้วอุณหภูมิประมาณ 23 องศานะครับ เราอยู่ที่ขัวน้อยนะครับ อุบลราชธานีนะครับ
ขัวน้อยบ่
ครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอุบลราชธานีนะครับ อยากทราบเรื่องประวัติสะพานนี้เขามีไว้ให้พระบิณฑบาตนะครับ เพื่อไม่ให้เหยียบต้นข้าวของชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านร่วมกันสร้าง
ให้ พระไว้บิณฑบาตนะครับ
แมนครับวัด
ว่านี่เราก็เฮ็ดดี
มันจะมีขามไปวัด
แต่ก่อนเป็นสะพานไม้ครับไม้ไผ่
แมน
ทำด้วยไม้ไผ่
พอดีแต่ก่อนทำไม้ไผ่แล้วพระท่านลื่นครับ
พระท่านหมื่นพระท่านหมื่น
พระท่านหมื่นท่านเป็นหมื่น
พระหมื่น
ท่าน
ดูที่เมื่อท่านเกิด ยังตั้งญาติและกับลืม
ก็ปีนทาง
เขียนหาพ่อของเธอมันสกปรกเลย
ตกหัวเลยเนาะ
ตัวว่านี่เป็นระเบิดแล้ว2 ล้านวิวโดน
คลิปที่แบบว่าสุดๆแล้วพาเดินอย่างเดียวนะ มีคลิปไหนที่ว่าไม่เดินครับ
ม่วน บ้านซี
บรรยากาศสุดยอดเลยครับ
บรรยากาศน่านอนมาก
<laughs>
<laughs> ผมง่วงนอนเลยครับ โคตรง่วง
ลมพัดดี
โอ้
ไปไปห้องไปหาฟังไป ลม
ง่วงนอน
นอนมากเลยครับ
โอ้
ยัง
ง่วงนอนจริง ง่วงนอนเล่น
เออบักแอลฟ้าด้วย หันคาพร้อมฟ้า
สุดยอดได้ครับหมอ มีคนมาถามสื่อหลายเดือนแล้วคนบ่ขายเลย กูครับพ่อพันธุ์นี่
ตัวคนตัวผู้ ตัวผู้ทั้งสองบ่
ลูกบอยอุบล เลือดร้อย
นี่ตัวนี้ก็ตัวผู้บ่
ตัวผู้คือกันนี่บักเวนนี่
<laughs>
มันน้อย ตัวเมีย
เงินขั้นเจ้า
ว่า3 เดือนนี่
บ่มีหรอกอีหลาเลยบักหลายอีหลาบ่
มันเป็นตัวเมียหรือตัวผู้ผู้ชาย
อืม มันจะบอกมัน
เบิดแล้วมีบ่ได้ซื้อมาให้นำเบิดแล้ว
เออ
อันนี้เนี่ยเขาทางที
ใช่
แม่อันนี้คือยังนี่แม่
เนี่ยบดเขา
แม่นบอก
มือสุกเนี่ย
แม่นอยู่บ่แม่มันคือหยัง
บดเขา
มันสุกไปบ่
นี่แกง แกงเอาไม้สุกเป็นหมุนหัวไอ้เนี่ยปั้นได้
จักฝัน
เออ
ฝันได้
เฮ็ดดีเนาะ ไทยเจอมี
อันนี้เป็นหยัง
นี่
อันนี้มอง
อันนี้เดี๋ยวไม่ยังใช่นี่ ฮะ อันนี้ไม่ยัง
อันนี้ก็ของโบราณของปลาแดก
อันนี้ของชาย
มันมีอันนี้ว่ะ
ไม่
พร้าว200 300ต้น แต่ไม่ขึ้นเสือกมาขึ้นต้นนี้
ดูสิมันรวยขนาด
ไม่รู้กูจะช่วยขนาดไหน ตัว เหมือนต้นมาว้าเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
ลุง เล่นไพ่ไหม เล่นเล่นเล่น
<laughs>